อ่า hair spa นะคะ ทำสปาผม ผมแห้งผมกรอบผมเสียนะคะ ผมไม่เงางามนะคะอ่าตัวนี้น้ำทำมาประจำนะคะ หลายปีแล้วนะคะอ่าช่วยฟื้นฟูผมได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ เงางามอ่าใส่ก่อนยืดใส่ก่อนทำสีได้เลยนะคะ ผมไม่กรอบไม่แห้งไม่ฟูค่ะอ่าสุดยอดเลยค่ะ hair spa เข้มข้นนะคะอ่าตัวนี้ของแท้แน่นอนค่ะ แล้วก็มีกันร้อนตัวนี้นะคะ กันร้อนไบโอนะคะ สุดยอดเลยค่ะ กันป้องกันร้อนป้องกันผมกรอบผมแห้งผมเสีย ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ ใส่กันร้อนก่อนรีดก่อนใดก่อนหนีบนะคะ ตัวนี้สุดยอดก่อนดัดยิ่งดีเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์สั่งซื้อได้นะคะ สั่งซื้อได้ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็เขียนลงมาเลยค่ะ นะคะ มีทุกตัวค่ะ มีทุกยี่ห้อนะคะ ตอนนี้ยิ่งต้องใช้เลยค่ะ น้ำหวานบิวตี้ซาลอนนะคะ น้ำหวานบิวตี้ซาลอนนะคะ ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าเก้าหก นะคะ โทรมาเลยค่ะ เข้ามาดู YouTube นะคะ เข้า YouTube ได้เลยค่ะ